น้ำตาลสะสมอยู่ที่ สิบสอง เข้าคลาสได้ สาม เดือน ตอนนี้น้ำตาลสะสมอยู่ที่ หก ค่ะ ค่าไขมันจาก สองร้อยเก้าสิบ ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แอล ดี แอล สองร้อยเก้าสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนักอยู่ลงไป สิบ กิโลค่ะ กางเกงนี่ลงไป ห้า นิ้วอะค่ะ ยั่งยืน ทำง่าย แล้วก็มีความสุข มันเกินคุ้ม ไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบอะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วันธนีนะคะ พี่เก๋ค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ ลองมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ไปทำ ไอ เอฟ ช่วงแรกๆก็เหมือนจะได้ผล มันก็เด้งกลับคืนมา ก็ท้อก็เบื่อ ทำพวก low carb high fat ทำอยู่ได้ สองสาม เดือน ไขมันพอกตับมา เริ่ม เริ่มเวียนหัว เริ่มน็อก เริ่มเข้าโรงพยาบาล พี่เป็นความดันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง ไขมันพอกตับ แล้วก็เบาหวาน สุขภาพแย่มาก กินยาทั้งหมดอยู่วันละ หก เม็ดค่ะ นอนโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยค่ะ ก็มาเจอคลาสคุณหมอก็เลยเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราปีนี้ค่ะ สี่เดือนค่ะ ลดยาได้ตั้งแต่สามเดือนแรกเลยค่ะ ก่อนเข้าคลาสเรียนนะคะ ความดันโลหิตแต่ก่อน หนึ่งร้อยหกสิบหกทับเก้าห้า หลังจากเข้าคอร์สคุณหมอเหลือ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ค่ะ ค่าไขมันจาก สองร้อยเก้าสิบ ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แอล ดี แอล สองร้อยเก้าสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำตาลสะสมอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เข้าคลาสได้ สาม เดือน ตอนนี้น้ำตาลสะสมอยู่ที่หกค่ะ น้ำตาลปลายนิ้ว สองร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ยาหยุดหมดเลยทุกอย่างเลยค่ะ แต่ก่อนพี่หนักอยู่ที่ หกสิบสาม ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสาม ลงไป สิบ กิโลค่ะ กางเกงนี่ลงไป ห้า นิ้วอะที่แฮปปี้มากๆนี่คือสุขภาพค่ะ ได้เกิดใหม่เลยค่ะคุณหมอ ดีใจมาก มีความสุขมากเลยค่ะ ทานข้าวได้อิ่มไม่อั้นผลไม้ทุเรียนทีละ สี่ห้า โล แทบจะทานคนเดียวเลยค่ะ ทุเรียน โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ <laughs> ความรู้ใหม่ๆมันเข้ามาเราต้องเปิดใจยอมรับความรู้ใหม่ๆได้แล้วค่ะ ยั่งยืน ทำง่าย แล้วก็มีความสุข ทำได้ทั้งชีวิตค่ะ ถามว่าคุ้มค่าเลยค่ะ เหมือนได้มาฟรีๆเลยค่ะ มันเกินคุ้มไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบอะค่ะ เหมาะกับคนทุกคนในโลกนี้เลยค่ะ อย่าลังเลเลยค่ะ เริ่มต้นเร็วเท่าไหร่สุขภาพเราก็จะดีได้เร็วเท่านั้นค่ะ